สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปวันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่าเขาเสียดายคุณไหมให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆให้มีสมาธิหลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้นพอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้ก็กดหยุดคลิปไปก่อนเมื่อเลือกได้แล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะเลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันแล้วเนาะขออนุญาตเก็บแล้วเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่1กันก่อน เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่า คนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาเสียดายคุณไหมนะ เขาเสียดายคุณไหม มีการพูดจากันไม่ค่อยดีสถานการณ์ไม่โอเค เดี๋ยวเราขอไพ่อีกหนึ่งใบ เขาเสียดายคุณไหม คนที่คุณถามถึงเนี่ย ตอนนี้นะเขามีความทุกข์เครียดกังวลวิตกกังวลแล้วก็ไปไหนจากคุณไม่ได้ ตัดใจจากคุณไม่ได้ ทีแรกเนี่ยเขานิ่งๆเฉยๆนะไม่หือไม่อือไม่สนใจก็ได้ แล้วก็ พูดจากับคุณไม่ค่อยดี มีอะไรที่แบบว่ามีเหลี่ยมมีมุมอะไรอย่างเงี้ย มีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไปก็ได้แต่ สรุปสุดท้ายแล้วนะเขาหนีใจตัวเองไม่พ้นตอบคำถามตาม topic นะว่าเขาเสียดายคุณไหมเสียดายสิตอนนี้คุณดูดีโดดเด่นมีออร่าหน้าตาดีบางท่านบางรายอาจจะไป up สวย up หล่อหรือว่า ไปเสริมสวยเสริมหล่อมาทำให้ตัวเองดูดีขึ้น มันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะจนตอนนี้เขาเครียดเขาทุกข์แหละเขาเสียดาย อาทิตย์นี้เราจะมาถามให้ว่าแล้วเขาเนี่ยจะทำยังไง กับคุณไหม ในเมื่อเสียดาย ตอนนี้เขายังหาทางออกไม่ได้เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง ใจลึกๆเนี่ยเขาไม่เคยลืมคุณเลยนะ แต่มันมี9ดาบอะ ทำให้เขาเครียดจะทำวิธีนั้นวิธีนี้มันก็ไม่ได้ มันเป็นความเครียดสะสมบางท่านบางรายอาจจะปวดตาปวดใจปวดหัวก็ได้ โอ้ยเอาไงดีวะ <laughs> ทำยังไงไหม เขาจะทำยังไงไหม เขาจะ action นะโอ้กล้องนี้ดี เขาจะ action แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยเขาก็มีความเครียดทุกข์กังวลอย่างที่บอกเนาะปัญหาเขาเยอะก็ได้ลายล้อมรอบด้านแล้วมันเป็นปัญหาเก่าแล้วปัญหาใหม่ เขาจะต้องค่อยๆเคลียร์ มันมีทางออกของเขาแหละ ด้วยการที่เขาคิดค้นวิธีนั้นวิธีนี้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดหนักว่าเอ้ยทำงั้นดีไหมทำงี้ดีไหมมันจะกระทบกระเทือนอันนู้นอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดมากคิดหนักนะถามว่าเขาจะทำยังไงกับคุณไหมเขาจะมีการ action นะอยากจะบอกว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นะในใจลึกๆคือไม่ได้การเวลาไม่ได้ทำให้เขาลืมเลือนจากคุณไปได้คุณก็ยังคงฝังใจเขาอยู่ก็ยังเป็นคนที่เขารักนะคะแล้วก็อยากจะใช้ชีวิต อยู่กันเป็นแบบครอบครัวโอ้ยมีทั้ง10เหรียญแล้วก็มีทั้ง Empress เนาะก็อยากให้คุณเนี่ยเป็นครอบครัวอยากอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันอบอุ่นคุณอาจจะเป็นคนที่ ให้การโอบกอดอบอุ้มหรือว่ายังไงอะ มีปัญหาทุกข์ร้อนอย่างเงี้ยคือเรามองว่าคนที่คุณดีลด้วยคบด้วยแล้วก็มีการห่างหายกันไป หรือว่าเลิกลากันไปเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าน่าสงสารก็ได้นะเขาไปเจอความรักที่ไม่ดีไม่อบอุ่นหรือไม่ก็เขามีครอบครัวที่ไม่อบอุ่นน่ะแล้วเขามาเจอคุณเขาก็ไม่คิดว่าจะมีใครที่แบบว่า ทำอะไรให้เขา เหมือนกับเป็นแม่เป็นอะไรเงี้ยที่มีความห่วงใยเอื้ออาทรไม่ได้เห็นแก่ตัว เขาคิดว่าไม่มีรักจริงหรอก ก็รักเผื่อเลือกหรือว่าคบไปอย่างนั้นแหละ ก็คิดว่าไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจก็อาจจะมีคำพูดที่แรงๆหลุดออกมาทำให้มีการบล็อกกันไปแต่ ตอนนี้เขารู้แล้วแหละว่าการเวลาเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขาลืมเลือนคุณไปได้กลับยัง เป็นคุณที่เด่นชัดขึ้นว่าเขาเนี่ยรักคุณแต่ว่าเขายังมีความ กังวลอยู่อะว่าจะทำวิธีไหนแต่คนคนนี้เขาจะจัดการ สรุปแล้วเขาจะมีวิธีการจัดการกับปัญหาของเขานะคะแล้วเขาก็จะ ให้สถานะการเป็นที่หนึ่งเบอร์หนึ่งคือเขาจะมา หาคุณแหละมาหามาพูดมาคุยจะมีการเดินทางหรือไม่คุณก็อาจจะดีลกับคนที่อยู่ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาหรือว่าต่างถิ่นแดนไกลอาจจะเป็นพวกพร้อมรบพร้อมลุยอึดถึกทนก็ได้หรือว่าคนคนนี้อาจจะความรักความสัมพันธ์เขาไม่มีความสุขแล้วก็สมหวัง บางท่านบางรายอาจจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับเกษตร หรือไม่ก็พวกที่รอผลผลิตเก็บเกี่ยวอาจจะมีพวก ที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือว่าบางท่านบางรายอาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกอาหารเครื่องดื่มของเหลวก็ได้นะบางท่านบางรายอาจจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับสถาบันการเงินพวกออกดอกเงินกู้หรือไม่ก็ มีเงินอะ บางท่านบางรายอาจจะนั่งในตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันโอเคมีลูกน้องมีบริวารคุณเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบในการทำงานติดต่อสื่อสารแบบรื่นปื๊ดรื่นปื๊ดแล้วก็ไม่ได้ติดขัดไม่ได้เคอะเขินคุณเป็นคนที่ ยังไงอะเป็นแม่บ้านก็ได้สาวออฟฟิศหรือว่าหนุ่ม ไฟแรงอะไรเงี้ยในการทำงานเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเป็นแบบว่าหัวหน้าคนการทำงานของคุณไม่ว่าจะเป็นทั้งบู๊ทั้งบุญคุณเก่ง โอเค เราอ่านได้ประมาณนี้เนาะทีนี้เราจะมาฟัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยเอาอะไรมาพูดนะทิ้งไปนะเพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้แล้วก็รับพลังงานดีๆไปอะไรที่ไม่ดีเราทิ้งไปเนาะอย่าไปเก็บไปเครียดไปคิดมากแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยากฟังหัวข้ออะไรก็เม้นใต้คลิปได้นะ ดูเหมือนบางท่านบางรายเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงที่น่ารักน่ารักหรือไม่ก็เป็นคนที่จิตใจดีอบอ้อมอารีกับพวกสิ่งมีชีวิตเล็กๆพวกสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะพวกสุนัขจรจัดหรือว่าพวกอะไรอะพวกน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่คือคนที่ดุร้ายหรือว่าคนที่ เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย มาเจอคุณเนี่ยต้องยอมสยบให้กับคุณคุณมีวิธีการที่จะมัดใจ อีกในหนึ่งก็ให้ระวังเกี่ยวกับคนที่ดุร้าย คนที่เรามองว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นศัตรูกับเราแล้วทำตัวมาตีสนิทหรือว่าดีกับเราเงี้ยก็อย่าไว้ใจนะ พวกเนี้ยมันซ่อนเขี้ยวเล็บเอาไว้ แล้วคุณก็เป็นคนที่นี่ไงอย่างที่บอกอะเป็นคนที่จิตใจดีอบอ้อมอารีพร้อมที่จะโอบกอดหรือไม่ก็ พร้อมที่จะปลอบประโลมคนอื่น ให้แบบว่าให้คลายทุกข์ก็ได้นะ จะมองว่ามีความสุขกับเรื่องของความรักอะ พวกเสือผู้หญิงเสือสาวอะไรอย่างเงี้ยจะ ยอมสยบให้กับคุณ จะ return อย่างที่บอกแหละคุณเป็นคนที่ดีมีเมตตาแล้วก็ไม่แบ่งแยกว่าชนชั้นนู้นนั้นนี้คือคุณให้แบบว่าให้การเมตตาหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรให้การเสมอภาคกับทุกคนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณมีความเมตตาให้แล้วก็ช่วงเนี้ยคุณจะมีการแบบว่าเฮ้ยโดนลายล้อมหรือว่าโดนประจบประแจงก็ได้มีคนเอาอกเอาใจนะคะลูกน้องบริวารครอบครัวคนรอบข้างคนใกล้ชิดเนี้ยก็จะมาห้อมล้อมลายล้อมคุณเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีจิตใจดีแล้วด้วยการที่คุณน่ะแสดงความรักความเมตตาอย่างจริงใจคนพวกนี้เขาก็จะกลับมาตอบแทนคุณอะไรอย่างเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าโอ้โหเพื่อนๆค่ะ สิ่งที่คุณคิดไว้ประสบความสำเร็จแล้วก็มันเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ด้วยโอ้โหสาธุค่ะทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรถ้าอะไรก็มาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะจะมีราศีกันย์ราศีธนูราศีมีนแล้วก็ราศีมังกรขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่1ไว้แค่นี้แล้วเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กันขออนุญาตเก็บของเพื่อนๆกองที่2เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าเขาเสียดายคุณไหม ได้ไพ่ ควีน ถือเหรียญ เขาเสียดายคุณไหมหรอ ทีแรกอ่ะเขารู้สึกเฉยๆนะนิ่งๆแล้วพอต่อมาเนี่ย มันก็รู้สึกว่า เฮ้ยเพิ่งคิดได้ไง คุณเป็นครอบครัวนี่ว่ะ อยู่ด้วยกับคุณแล้วมีความสุขเอาวะอยากเริ่มต้นกับคุณใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอยู่ด้วยแล้วสุขสดใสเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณจริงนะประมาณว่าฟ้าหลังฝนน่ะย่อมสดใสเสมอหรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็คือแบบว่า พระอาทิตย์ยามเช้าเนาะพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นสัญญาณของวันใหม่ที่อยากจะจับมือจูงมือก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปด้วยกันถึงแม้ว่าตอนนี้มีปัญหามีอุปสรรคก็จริงแต่เขากำลังคิดตัดสินใจอยู่นะแล้วคนคนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะคิดตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองเขามีความเด็ดเดี่ยวขึ้นมาแล้วมีความกล้าหาญขึ้นมาแล้วหลังจากที่เมื่อก่อนหน้านี้อาจจะมีการนิ่งๆเฉยๆแต่ว่าภายนอกของเขาเนี่ยนิ่งนะนิ่งใส่คุณก็ได้แต่ภายในจิตใจเนี่ยโอ้ยร้อนรุ่มกุ้มใจอยากจะได้คุณกลับคืนมาเป็นครอบครัวอยากเริ่มต้นกันใหม่อยากเดินทางมาหาอยากที่จะพาคุณไปนู่นไปนี่ไปนั่นคือไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ว่าภายในใจของเขากับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ มันมีปัญหาขึ้นมาถามว่าปัญหามันใหญ่ไหมก็ ไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่เหลือปัญหาเดียวที่เขาจะต้องจัดการเขาจะต้องคิดตัดสินใจด้วยตัวของเขาเอง ตอบคำถามตาม topic นะว่าเขาเสียดายคุณไหมเขาเสียดายคุณค่ะ ทีแรกๆก็จะนิ่งๆเนาะพอนิ่งๆปุ๊บ วันเวลาผ่านมาก็จะมานั่งนึกถึงเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้ คุณก็ มาวินที่สุดในใจชนะใจเขาแต่มันมีปัญหาไง ดูเหมือนว่าบางท่านบางรายจะได้มีการติดต่อสื่อสารกันด้วยความรวดเร็วกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวหรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะย้อนกลับมาแบบว่า return กลับมาแบบกระทันหันก็ได้นะคะจะมีการพัฒนาต่อยอดไปแบบ รวดเร็ว ทีนี้เราจะมาถามว่า แล้วเขาจะทำยังไงไหมในเมื่อเขาเสียดายคุณนะโอ้ย10 ดาบ เสียบแทงจิตใจเต็มที่เพื่อนๆคะคนคนนี้เขาเคยไปทำอะไรให้กับคุณแบบว่าเจ็บนี้อีกนานแบบว่า ดูคุณทำไมถึงทำกับตูได้อะไรประมาณนี้เนาะคือเจ็บ เจียนตายอะไรประมาณเนี้ยเจ็บมากเจ็บสุดๆทุกทรมาน คือ ไปทำอะไรอะ คือคุณอาจจะเป็นคนที่จริงใจก็ได้จริงใจกับเขามีความรักความเมตตาหรือไม่ก็ให้ความจริงใจทุกอย่างแต่ คุณได้สิ่งที่แบบว่าเนี่ย ถูกแทงถูกหักหลังทรยศในความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่ให้ไปแล้วเขาก็ไปให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยตอบแทนเรา คืออะไรอาจจะมีการเสียใจทุกข์ทรมานกับความรักความสัมพันธ์มันเจ็บสุดๆแล้วอ่ะ คือ10 ดาบนี่มันสุดแล้วนะคือไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ไหวลึกเถอะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆอันนั้นอะที่เขาเคยทำไว้กับคุณไงเขาจะทำยังไงไหมอะเหรอ ดูเหมือนว่าเขาจะมีการ ตอนแรกนี่นะ ตอนเนี้ยเขาจะมีการ ปรับเปลี่ยนนิสัยของเขานิสัยของเขาเป็นยังไงอะไรยังไงคือ ก่อนหน้านี้เขาเคยทำอะไรไว้กับคุณเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นถามว่าเขาจะทำยังไงไหมเขาจะมีการปรับความเข้าใจกับคุณแหละจะมีการมาปรับความเข้าใจ แต่ก็อย่าทิฐินะอย่าดื้ออย่าหัวรั้น อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าทั้งสองฝ่ายก็ได้มีคำพูดที่แบบว่าอยากพูดออกมา แต่ถ้าเกิดพูดออกมาแล้วมันจะเสียดแทงจิตใจกันนะคะการที่จะพูดคุยกันดีๆเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นถามว่ามีโอกาสที่จะมาปรับความเข้าใจไหมมีแต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีบางฝ่ายหรือว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยหัวดื้อหัวรั้นหัวแข็งหรือว่าอยากเอาชนะ ขะคานกันก็ได้แต่ถ้าเกิดในเมื่อที่ คุณและเขาเนี่ยคุณก็ยังเป็น10 ดาบแล้วเขาก็ยังนึกถึงว่าตัวเขาอะผิดแล้วก็ยังอยากที่จะมีการพูดคุยปรับความเข้าใจแต่ว่า ในเมื่อเจอหน้าปะหน้ากันแล้ว พูดจากันดีๆ อะไรที่ควรพูดก็พูดอะไรที่ไม่ควรพูดเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันก็เครียดทั้งสองฝ่ายแหละ เขาก็อยากมาพูดมาปรับความเข้าใจแต่ว่ากลัวว่าจะเจอหน้ากันแล้วพูดจากันไม่ดี กลัวคุณแรงใส่แล้วเขาก็เหมือนกับก็รู้แล้วแหละหน้าว่าผิดอ่ะจะคุยอะไรจะจิกอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็กล้ากลัว เขาก็เลยลังเลว่าเอาไงดีวะ เอาเป็นว่าเราขอแนะนำนะ ถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายเครียดซีเรียสแบบเนี้ย เอาเป็นว่าให้สัก 8 วันก่อน นับจากที่ดูคลิปนี้นะคะ 8 วันให้คุณไปคิดทบทวน อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น พูดจากันดีๆ อะไรที่มันไม่ดี ควรหลบเลี่ยงคำพูด หรือว่า ไม่พูดมันออกมา รักษาน้ำใจกัน เงียบไว้บ้าง เก็บไปบ้าง แต่ว่า ก็พูดกันตรงๆแหละว่าเรื่องราวอดีตมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ ก็ขอให้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็พูดจากันดีๆ เรื่องที่หัวดื้อหัวรั้นหัวแข็งต่อกัน ที่อีโก้จัดอีโก้จ๋าทั้งคู่ ก็คือแบบว่ามันเป็นแผลในใจไง ยากที่จะลบเลือนนะ potpourri เข้าใจค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดในเมื่อคุณทุกข์ทรมาน แล้วอยากมีการพูดปรับความเข้าใจ ก็ให้คุณเนี่ย soft คำพูด แล้วหาวิธีการพูดที่ดี จะได้มีการพูดคุยกันนะคะ พูดคุยกันใน energy ที่ดีที่สดใสอะ เขาก็เป็นคนที่ อาจจะนิ่งๆเนิบๆก็ได้ ถามว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปไหม ในเมื่อเขาหวงคุณอย่างนี้เนาะ ก็นี่แหละอย่างที่บอกมันเป็นปัญหาฝังใจ มันเป็นอะไรที่เรื้อรังก็ได้ มันเป็นอะไรที่ ถาโถมเข้ามา แล้วตอนนี้เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาคุยกับคุณ เพราะว่ากลัวที่จะเจอแบบ ฟาดกับจระเข้ฟาดหางอะไรที่มันเจ็บปวด ก็ แสดงหรือส่งสัญญาณว่า พร้อมที่จะพูดกันดีๆ หรือว่าเจอหน้ากันก็ ให้เผชิญหน้ากัน หรือว่าขอให้คุณเนี่ยกล้าที่จะเผชิญหน้าแล้วพูดคุยกันดีๆ แล้วก็จะเกิดความรักความสุขนะคะ มันมี พลังงานที่ดีๆอยู่แล้วแหละ เขาก็พร้อมที่ ในเมื่อเขาดูแล้วว่า คุณน่ะ อารมณ์เย็นลง มีเหตุผลทั้งสองฝ่ายเลยนะ เราก็ไม่ได้โทษเขา เราก็ไม่ได้โทษคุณ แต่ว่าทั้งคู่ควรมี อะไรอะควรมีแบบว่าสติแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ในการพูดคุย อย่าแสดงอะไรที่แบบว่าตรงกันข้าม ใจเราเนี่ยนะ อยากจะดีว่าเฮ้ยอยากจะพูดคุย อยากจะนึกถึงความรักเก่าๆแบบเรามาเริ่มต้นกันใหม่ไหม เราพูดจากันดีๆนะ เรามาแบบมีความสุขกันนะอะไรเงี้ย แต่เจอหน้ากันแล้วพูดแบบเฮ้ยอะไรยังไงวะ มึงทำกูเจ็บอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ไม่เกิดผลดีนะคะ มันก็จะเป็นความทุกข์ทั้งคู่ แล้วก็กลับไปที่เดิมจุดเดิมคือศูนย์ ก็จะมาเจ็บกันเหมือนเดิม ดังนั้นรู้แบบนี้แล้วก็ เผชิญหน้าพูดคุยกันด้วย energy ที่ดีที่สดใสนะคะ แล้วความรักของคุณจะเกิด ปาฏิหาริย์น่ะ แบบรักที่สดใสเลย เริ่มต้นกันใหม่ค่ะ เนาะมันเป็นอดีตอะอดีตมันแก้ไขไม่ได้อะ เขารอคุณอยู่นะคะ เขารอคุณอยู่ เขารอให้คุณอย่างที่บอกแหละ รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอให้คุณเปิดโอกาสใจเย็นมีเหตุผลทั้งคู่เลย แต่เขา ได้แต่เงียบไง และถ้าเกิดคุณกับเขาพูดจากันดีๆ ก็จะเกิดความสุขสดใสแบบเด็กๆเลย จะมีเงินทองเข้ามา คนคนนี้เขารอคุณอยู่นะคะ โอเค เราอ่านได้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เพื่อนๆคะ <laughs> ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ขึ้นตรงกับที่เราอ่านเนาะ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจตรงใดทิ้งไปนะอะไรที่ดีเก็บไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งไปจะเก็บไปทำไมเนาะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันเวลาเรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะทำให้พลาดในการที่จะทำนายดวงให้เพื่อนๆฟรีนะคะ ดูเหมือนคุณกับเขา ก่อนหน้านี้อดีตเนาะโทษกันไปโทษกันมา ใส่แบบใส่กันอะแบบฟาดกันไม่ยั้งเลยไม่มีใครแบบออมคำพูดเลย โทษกันไปโทษกันมา ดังนั้นลดทิฐิลงมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีการแต่งตัวไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมหน้าตาของคุณอะโอเคดูดีแต่ดูเหมือน คุณยังมีความลับ แล้วก็มันมีหลากหลายเนาะ บางท่านบางรายเนี่ยไปล่วงรู้ความลับอะไรมาก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าเก็บเอาไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งพูดเพราะมันจะเป็นประโยชน์กับคุณในภายหน้าแล้วก็ อยากให้คุณเนี่ย กับเขาอะออมคำพูดกันอะอย่างที่บอกแหละอะไรที่ควรพูดก็พูดอะไรที่ไม่ควรพูดอย่าพูด <laughs> มันจะไปทำให้ความสัมพันธ์ของคุณไม่ดีไม่พัฒนาเนาะ ด้วยการที่คุณกับเขาเนี่ยได้เรียนรู้กันมาแล้วแหละว่าไม่มีกันและกันมันเจ็บปวดแค่ไหนแต่ถ้าเกิดอยากเจ็บปวดอีก ก็ฟาดกันได้เลยใส่ร้ายกันไปใส่ร้ายกันมา ก็ทำต่อไปแต่ถ้าเกิดอยากมีความสุขอย่างที่บอกนะคะลดทิฐิลงมา ออมคำพูดบางท่านบางรายเนี่ยเป็นคนที่เก็บความลับเก่งนะเป็นคนที่ฉลาดรู้แต่ไม่พูด คิดก่อนพูดพูดแบบดีๆพูดให้ลื่นหูพูดให้แบบ อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซากนะแต่ลมปากหวานหูไม่รู้หาย คำพูดนี่แหละค่ะ พูดดีๆค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าโอ้ยคุณจะได้ความยุติธรรมได้ความเป็นธรรมแล้วก็คุณจะได้รับประโยชน์ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะได้รับผลประโยชน์อาจจะได้มีการปันผลหรือไม่ก็ขั้นเงินเดือนหรือไม่ก็อะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดหวังไว้อะคุณจะได้ประโยชน์ จะได้รับประโยชน์จากสิ่งสิ่งนั้น ทีนี้จะมาเสริมไม่ว่าจะมีพวกชาวอะไรถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะ จะมีราศีพิจิก ราศี ธนู ราศีเมษ ราศี กัน ราศีเมถุน ขอจบการทำนายของเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมขอย้ำนะคะ เป็นการอ่านดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกัน ส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยไม่ชอบใจทิ้งไปนะคะ เก็บแต่สิ่งที่ดีๆไป ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ